ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ผม MickMax007 นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นตัวอะไร หรือมารีวิว skin ตัวอะไรนะครับ ตำแหน่งไหนตัวละครนี้มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ ก็มารับชมในคลิปได้เลยนะครับ แต่ก่อนไปรับชมในคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ มาครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Xeniel ครับ ตำแหน่งแทงค์ของทีมนะ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะบินแล้ว โอเค ตัวละครที่ผมใช้ก็คือชื่อว่า Xeniel นะฮะ เป็นแทงค์ซัพพอร์ตนะครับผม ก่อนอื่นก็ ไวเลตมานี่ เฮ้ย เดี๋ยว อยู่ในนี้นะไวเลตเนี่ย เพื่อน ฟิกแล้ว โอเค ไปไปไปถอย
Retreat!
เนี่ย โอเค สวย
An enemy has been defeated.
มา แครี่มาเว็บเนี่ย จะสนใจมัน เร็วเดี๋ยวเรากลับก่อน มาเว็บเลย เคลียร์เว็บไปเลย กำลังไปนะเพื่อน รอแป๊บ เวเลตมาเวเลต โอเค บน2 2 2น่าจะไหวอยู่ ฝั่งนู้นใครป่าวะ ฮายา โอเค เพื่อนอย่าเอาแต่ยิงนะเฟ้ย เอาให้แม่นๆ เคลียร์คีบบ้าง เฮ้ย ให้เตะ ให้เตะ เฮ้ย มันมาเยอะ มากี่ตัววะ 3 4 4 ตัว โอเค ใจเย็นนะเพื่อน แม่ง4ตัว ในพุ่มเลย 4ตัวเลย โอเค ลงแล้ว เหลือ3 ไม่เตะยังไม่โผล่ โอเค ต่อได้ โอเค สวย เรากลับก่อนได้ มาแล้ว มาคิวแล้ว คิวอีก มีคิวอีก โอเค สวย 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 เคลียร์เลยเพื่อน เมดมันมา ไม่เป็นไร เอาสักทีโดน มังกรเปิดได้นะ เฮ้ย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  เฮ้ยกดผิด ยิงอะไรของมันวะไวเลต เฮ้ย เฮ้ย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 เลือดอยู่นิดเดียว ไปแล้วจ้า กลัวโดนมังกรตีนะเมื่อกี้เนี้ย นี่ฮะเดี๋ยวเอาของเป็นอันนี้นะ ไอโป้ โดนว่ะ โป้โดนยับยับได้ไหมกดแข่งแล้วได้ปะ สวย รู้ว่าจะเอาเลือด เดี๋ยวไอโป้ เอลสูเอลสู คิวเลนมาแล้ว โอเค โอเค ไวเลตอยู่นี่ไวเลตอยู่นี่ ป่ามันอยู่ล่างโอเค ล่างสอง เอลสูมา แทงให้แล้วแทงให้แล้วสวย สวย มันหายหมดแมปมืดแล้วแมปมืดแล้วเพื่อน
Ally has been defeated.
โอ้โดนยับเลย
Your team has destroyed a tower.
ไปก็ได้ มีคลิปป่ะไม่มี เฮ้ยเฮ้ยฮายา โหเจ็บว่ะ นี่คีล่าอยู่ในนี้ ถอยเพื่อนถอยไป ถอยดิเฮ้ย แป้งยืนวัดใจเลย โอเค กลับเติมเลือดเลย ไหวเปล่าบนอ่ะ อันนี้เอาเอซูไม่ตีป้อมเหรอ บอกให้ตีป้อมคีบหมดแล้วไม่ทันตีแล้วมึง ก ลาง กลาง เดี๋ยวค่อยว่าไปแล้วกันขอเคลียร์หาเงินละ ขอหาเงินบ้างละ โอ้ยฮายา เจ็บนะเฟ้ย ได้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  มาไปแล้วเนี่ยมันอยู่ในเนี้ย เฮ้ยมันเยอะมันเยอะเยอะเยอะ ถอยถอย ไอ้เชี่ยมันทันมา ไม่ต้องลงไม่ต้องลงอย่าไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เราแยกดันก่อนก็ได้ คิวเลนอยู่ไม่ต้องห่วง รอดด้วย โอเคได้อยู่ แยกกันไปเฮ้ยเฮ้ย เอลสู้เอลสู้ มาแล้วเออ ใจเย็นใจเย็น เปิด minimap ให้มันยิงเลย ส่องไปเลยเพื่อนเดี๋ยวโซนให้ เดี๋ยวโซนให้เล่นเลยเฮ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวมันถ่ายเยอะแหละ มีฮิวอยู่ คิวเลนโอ้โห คิวเลน เออ เออ ไอโป้มาแล้วเออ เฮ้ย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  เออคิวเลนไปข้างหลังแล้ว เออ เอาไปเลยก่อนฆ่ามันก่อน
An enemy has been defeated.
สวย มานี่มานี่มานี่เออเอาบัวได้เอาไง มันหายหมดว่ะ เดี๋ยวคุ้มกันดูนายยาด้วย ตีไปตีไป โอเค ไอ้ไฮยาเตะเอาคืนบ้างละมึงโดนเอาคืนบ้างละมึง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว แต่รีบปล่อยมังกรไปโคตรถอย แทงอยู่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  แทงให้อยู่คิวเลนอยู่ไหนวะ คิวเลน เออ หมดแอบนะมึงเนี่ย เฮ้ยเอลสุ โอเคกลับก่อน เดี๋ยวมาเอาเลือดมาให้ไม่ต้องห่วงเพื่อน มาแล้วมาแล้วบอกแล้วมาให้ มาแล้ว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  บนไหมบนไหม โอ้โหแม่งตีเจ็บเหลือเกิน เนี่ยไอ้เจ้านกเนี่ย เออแทงโอ้โหระยะไปว่ะ ใจเย็นใจเย็น ไอ้นี่ก็ปั่นยังเลยวะ เฮ้ยถอยก็ได้ถอยก็ได้ คิวเลน ใจเย็นมันอยู่ในป้อมด้วยเฮ้ย ไอโป้อย่าเข้านะอย่าเข้านะ เป็นไง โดดไม่ทันเลยดิ มันลึกเกิน แทงให้แทงให้ เออเอาเลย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  โซนให้โซนให้โอ้โหเยอะเลยเนี่ย เอาดิคิวเรียนลวงแล้วคิวเรียนลวงแล้วเอาดิ เอาไฮเตะก่อนเนี่ยหมั่นไส้ว่ะเออ สวย แทงให้อยู่แทงให้อยู่เพื่อนมาดิ มาดิเอ้ย แทงให้อยู่เนี่ย สุดๆเลย แทงให้แบบสุดๆเลย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวมันบิน ใจเย็นใจเย็นไอคิวเลน ของ ถอยถอย
Enemy ultimate.
มันเล่นไม่ได้แล้ ไง
Ally has been defeated.
เพื่อนมาตีของนี่ อันนี้เร็ว คองเนี่ยคองเนี่ย ไม่เอาวะ ชูเลนไม่ต้องแล้วให้เตะมาแล้ว เล่นไม่ได้แล้ว ถอย โต้น่าจะตายไม่ไหว
โหไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวแม่งสวนยุ่งเลย ใจเย็นใจเย็น อย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งเข้านะเดี๋ยวขอเติมแป๊บนึง มารวมมารวม เดี๋ยวอีกยูเลน เออ โอนให้แล้วเนี่ย มีฮิวอีกมีฮิวอีกเออ เออเอาดิ ระวังไวเลสระวังไวเลส เฮ้ยโอ้โหไวเลสแม่งจุกว่ะ มาตีคลิปก็จบแล้วเนี่ยคลิปไม่มี คลิปไม่มี
An enemy has been defeated.
เอาดิเร็ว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 เนี่ยตีไปเลยเนี่ยอยากตีตีตี ตีเลย ตีแล้วไม่สนแล้วตี โอเคครับก็จบมันไปกับคลิป Xeniel นะครับตำแหน่งแทงค์ซัพพอร์ตนะแต่วันนี้ผมก็ มาเล่นตำแหน่งซัพพอร์ตหรือแทงค์นี่แหละผมก็ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับ